Boya สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบคุณภาพเสียงของไมค์ไวเลสทั้ง 3 รุ่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Boya WM3D นะคะ หรือ M3U นะคะ จะคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ Boya XM6 นะคะ มีทั้ง S1 และ S2 นะคะ และ Boya WM4 Pro ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคุณภาพเสียงของทั้ง 3 รุ่นนี้กันเลยนะคะ นี่เป็นการทดสอบคุณภาพเสียงของไมค์ Boya BYWM3 นะคะ เสียงได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเสียงของไมค์ Boya BYWM3 ค่ะ ทดสอบคุณภาพเสียงของไมค์ Boya BY XM6 นะคะ เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเสียงของไมค์ Boya BY XM6 ค่ะ ทดสอบคุณภาพเสียงของไมค์ Boya BYWM4 Pro ค่ะ เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเสียงของไมค์ Boya BYWM4 Pro ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ได้ฟังเสียงของทั้ง 3 รุ่นไปแล้วนะคะ ถูกใจตัวไหนชอบตัวไหนลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ หากใครสนใจสินค้าของ Boya นะคะ สามารถซื้อได้ที่ www.boya.com นะคะ หรือสามารถซื้อในช่องทางของออนไลน์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Facebook จะเป็น Boya ขีดกลางไมค์ค่ะ แล้วก็ Line นะคะ Line จะเป็น @boyathailand นะคะ หรือสามารถซื้อได้ที่ Shopee นะคะ เป็น Official Shop นะคะ เป็น Boya Thailand Mall นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ